The more I try, the more they come.
เกมที่ 32 ครับ Fallen Fates เกม Top-Down Action RPG จากคริสตัลที่กำลังร่วงหล่นจากฟากฟ้า ทำลายล้างดินแดน Tellus และปลดปล่อยสิ่งมีชีวิตลึกลับออกมา เพื่อเอาชีวิตรอด มนุษย์ได้รวมร่างกับสิ่งมีชีวิตเวทมนต์เพื่อสร้างนักรบผู้ทรงพลัง และต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งที่หลงเหลืออยู่ เราจะต้องควบคุมฮีโร่ทั้งสองคน Arven มนุษย์เรนเจอร์ที่ล่า Shadow เพื่อหาเลี้ยงชีพ เอทริวิสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งตื่นขึ้นมาบนโลก ปรับแต่งและอัปเกรดทักษะกายภาพและเวทมนต์ของทั้งสองคนให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเรา พบกับตัวละครต่างๆ ที่มีเรื่องราวของตัวเอง ทั้งพันธมิตรและศัตรู เอาชนะความท้าทายที่ขวางกั้นระหว่างเรากับความจริงที่รอการเปิดเผยบ่มเพาะสายสัมพันธ์ และเติบโตเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเรา Fallen Fates นั้นยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายออกมา ส่วนตัวเกมจะลงให้กับ PC PS5 และ Nintendo Switch ครับผม